เก็บกระสุน แล้วมันก็จะเกิดใหม่นะครับ นี่ เราก็จะได้กระสุนเยอะเลย เอาหายไปไหนละ อยู่ข้างนอก สวัสดีชาว Mini World ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่อาร์ตนะครับ ก็จะมาสอนวิธีการทำทริกเกอร์จุด drop กระสุนนะครับ ซึ่งเราต้องตั้งปืนให้มันจำกัดกระสุนนะครับ แล้วก็เราต้องวิ่งหากระสุนด้วย กระสุนพวกนี้ก็จะกระจายตาม map นะครับ เราสามารถไปเก็บกระสุนแล้วก็มายิงต่อได้เลยนะครับ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เราสร้างปลั๊กอินมาก่อนนะครับ เราจะสร้างปลั๊กอินไอเทมนะครับ มาที่ไอเทม เพิ่ม สร้าง สร้างใหม่ไอเทม กดบวกนะครับ ให้เราเลือกจิปาถะนะครับ ซึ่งไอเทมนี้ก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ แล้วก็เพิ่มโมเดลนะครับ นี่พี่อาร์ตโหลดโมเดลมาอยู่ เป็นกล่องกระสุนนะครับ ลักษณะนะครับ หนึ่งก็พอ จากนั้นบันทึกและกลับ กดติ๊กถูกเพิ่มเข้าสู่ map ของเรานะครับ โอเค เรามาเริ่มทำทริกเกอร์นะครับ ขั้นแรก ให้เราสร้างขอบเขตนะครับ ขอบเขตที่เราจะให้มัน drop ออกมานะฮะ โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ ขอบเขตที่หนึ่ง จากนั้นทำทริกเกอร์นะครับ ทริกเกอร์สร้างใหม่ มาที่เหตุการณ์ ตรรกะของเกม เมื่อสร้างเกม จากนั้นมาที่การกระทำนะครับ เลื่อนมาที่ไอเทม สร้างของ drop เราก็เลือกไอเทมก่อนนะครับ ก็คือไอเทมที่เราสร้างมาตอนแรกนั่นเองนะครับ จำนวนหนึ่งใน ตรงนี้มาที่คลังฟังก์ชัน ใช้ทั่วไป ตำแหน่งสุ่มของขอบเขต เราก็เลือกขอบเขต ขอบเขตที่หนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวทดสอบดูนะครับ นู่น เด้งออกไปข้างนอก โอเค เราก็จะเก็บได้แพ็กกระสุนแบบนี้นะครับ จากนั้นทริกเกอร์ต่อไปเราจะมาแปลงแพ็กกระสุนนี้เป็นกระสุนนะครับ สร้างทริกเกอร์ใหม่นะครับ มาที่เหตุการณ์ผู้เล่นได้รับไอเทม เราก็เลือกไอเทม กำหนดประเภทไอเทม ประเภทไอเทมในเหตุการณ์คือ ให้เราเลือกเป็นกระสุนนะครับ จากนั้นมาที่การกระทำ ทำให้ผู้เล่น เพิ่มไอเทม อันนี้เราจะเพิ่มกระสุนปืนจริงๆแล้วนะครับ เพิ่มกระสุนจำนวนนะครับ อยากได้เท่าไหร่ใส่ไปเลย ใส่ไปสักสามสิบแล้วกัน จากนั้นเพิ่มการกระทำมาอีกหนึ่งอัน ล้างไอเทม คลังโมเดล ไอเทมแพ็กกระสุนนะครับ มูลค่าเราใส่ไปเลยเยอะๆเลย เพราะว่าเราเก็บกระสุนแล้วแพ็คนั้นก็จะหายไปนะครับ ก็จะกลายเป็นกระสุน โอเค เดี๋ยวทดสอบดูนะครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง นี่เห็นไหม เราเก็บแพ็กกระสุนแล้วเราก็จะได้กระสุน สามสิบ นัดแบบนี้ ดูไม่ทันนะครับ ดูใหม่ อยู่นี่นะครับ นี่ก็จะได้กระสุนมา สามสิบ นะครับ แบบนี้ จากนั้นเราก็มาทำทริกเกอร์อีกทริกเกอร์หนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นการที่จะทำให้แพ็กกระสุนนั้นเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ ให้เรากลับมาที่ทริกเกอร์หนึ่งนะครับ คัดลอก แล้ววางใส่ทริกเกอร์สอง แบบนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็น map การเล่นดูนะครับ เก็บกระสุน แล้วมันก็จะเกิดใหม่นะครับ เราก็จะได้กระสุนเยอะเลย เอาหายไปไหนละ อยู่ข้างนอก ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบทริกเกอร์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง Mini World ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์เลยนะครับ
Mini World เกม sandbox ทรี ดี เล่นฟรี โหลดเลย